ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามชุลีค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะพามาติดตามตามติดชีวิตของมาดามกันนะคะ <laughs> ลูกน้อยก็เพิ่งตื่นนะคะ ตื่นไปตื่นมาก็อาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จก็โอ๊ย ถึงเวลาอาหารเที่ยงพอดีก็ทำอาหารเที่ยงซะเลยนะคะเมนูอาหารเที่ยงของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อย่างนะคะ แล้วก็คีชนะคะ เป็นอาหารของคนฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ทานคู่กับสลัดมะเขือเทศนะคะ บอกเลยว่าแซ่บเวอร์เปเวอร์มากนะคะจากนั้นเราก็พากันลงมาเดินเล่นข้างล่างบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็พาลูกมาเดินเล่นบ้างนะคะ ก็เที่ยวข้างล่างก็จะเป็นเที่ยวในเมือง เที่ยวดูร้านดูเสื้อผ้าดูอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีหลายร้านมากเลยค่ะ มีร้านเสื้อในกางเกงในนะคะ มีหมดเลยค่ะ ก็เดินเที่ยวเดินเล่นวนไปค่ะ
<laughs> อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ
ที่นี่ก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ ก็น้องทานเสร็จก็ให้น้องเดินเล่นนะคะ ออกกำลังกายอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ให้เขาเดินให้เขาออกกำลังกายนะคะ เดินเตาะแตะเตาะแตะโชว์ความน่ารักสดใสใสๆแบ๊วแบ๊วนะคะ <laughs>
กิกี <laughs> ฮีเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
จากนั้นเราก็เดินทางไปต่อนะคะ กลับบ้านกันนะคะ บอกเลยว่าเอ่อเข็นน้องมือเดียวนี่ยากมากนะคะ เพราะว่าน้องตัวหนักแล้วตอนนี้
เดินมาไม่เท่าไหร่แล้วก็ เกือบถึงบ้านแล้วนะคะ
โอ้ยจะข้ามตอนนี้ก็เขินอายจังเลย โอเคข้ามเลยตรงตอนนี้แหละ ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว เดี๋ยวโทรเรียกแฟนแป๊บหนึ่งนะคะ ออกไปเดินข้างนอกกับลูกทีไรนี่เหนื่อยทุกทีเลยนะคะทุกคนนี่ตอนนี้ก็ พาเขาเล่นนะคะใส่ตรงนี้ อ่ะฮะหมุนหมุน เย้ เย้ นั่นน่ะเอาใส่ไหมเย้ No, no, แล้วเราก็มาออกกำลังกายกันนะคะอ๋อ มาลูกมา มาออกกำลังกายอืม อืม อะค่ะ เรากำลังจะเต้นออกกำลังกายกันนะคะ มาเต้นด้วยกันค่ะ อย่าลูก แต่แม่แม่ออกกำลังกายก่อน You can do sport เพิ่งออกกำลังกายนะคะ แฟนก็ไปซื้อเบอร์เกอร์มา สงสัยต้องได้กินเบอร์เกอร์แล้วแหละ มานี่มามากินกับแม่นี่มา อือหือ อืม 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 อืม
จากนั้นเราก็มาเตรียมอ่างอาบน้ำให้ฝรั่งน้อยของเรากันค่ะ ก็ตั้งหน้าตั้งตารอข้างอ่างนะคะ พยายามขึ้นอย่างเต็มที่แต่ก็ขึ้นไม่ได้ เพราะว่าความสูงยังไม่พอนะลูก <laughs> ก็เราก็ใส่แชมพูเด็กลงไปนะคะ แล้วก็ขยี้ขยี้น้ำค่ะ แล้วมันก็จะเกิดฟองขึ้นนะคะ แล้วก็จากนั้นเราก็พาลูกจุ่มโบ๊ะลงไปเลยค่ะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็ซักเขานะคะ ซักเขาเหมือนซักผ้า อุ๊ย ไม่ใช่สิ <laughs> ก็อาบน้ำให้เขานะคะ ทำความสะอาดให้เขานะคะ สระผมอะไรให้เขานะคะ จนสะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะพาเขาไปนอนค่ะ เขาจะได้นอนหลับสบายๆเนาะ ก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับดูรับชมนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ